ใครเป็นสายบุญนับถือองค์พญานาคนั้น ต้องมาเที่ยวมากราบไหว้ให้ได้นะครับ เพราะที่เที่ยว อุดรธานีแห่งนี้ มีพญานาคองค์สีทอง ตั้งอยู่ภายในวัดภูตะเภาทอง รวมถึงยังมีที่เที่ยวธรรมชาติ อย่างก้อนหินสวยๆ หน้าตาแปลกๆอีกด้วย วัดภูตะเภาทอง ที่เที่ยวอุดรธานี สักการะพญานาคองค์สีทอง ชมหินสวยเรือตะเภา วัดภูตะเภาทอง ตั้งอยู่ในตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่กว่า สิบห้า ไร่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดนั้นจะเป็นลานหิน มีก้อนหินขนาดใหญ่ รูปร่างแปลกตามากถึง สามสิบ ลูก ว่ากันว่าบริเวณนี้น่าจะเคยเป็นทะเลมาก่อน ซึ่งไฮไลท์ของที่วัดภูตะเภาทองนั้น ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และโดดเด่นมากๆก็คือ พญานาคราชสีทอง ชื่อมุจริน ที่หลวงพ่อได้สร้างขึ้นมาตามนิมิต และรอยฝ่ามือแดง ที่ปรากฏให้เห็นตรงก้อนหินใหญ่ แหล่งขอโชคลาภแห่งใหม่ของเมืองอุดรแห่งนี้ สายพันธุ์ของพญามุจลินนาคราช คือพญานาคเจ็ดเศียร ซึ่งสืบสายพันธุ์มาจนถึงพญาศรีสัตตนาราคราช นาคาธิบดีศรีสัตตนาคบาดาล ซึ่งเชื่อว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งลาว ส่วนฝั่งไทยคือพญาศรีสุทโธนาคราช นาคาธิบดีศรีสุทโธ เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย แต่เป็นพญานาคเศียรเดียว ซึ่งกล่าวกันว่าทั้งสองราชาพญานาคนี้เป็นสหายกัน ขอบุญกุศลนี้ที่เป็นสื่อกลางบอกบุญครั้งนี้ ขอมอบแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านชี้หนทางแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวง ขอมอบแด่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษทุกผู้ทุกนาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพยดาทุกชั้นฟ้า พญานาคทุกๆตระกูล ตลอดจนช่างภาพฝีมือดีๆทั้งหลาย ขอให้ท่านมีความสงบ มีความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ